นิทานชาดกเรื่อง มารยาหญิง ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้กสันปั่นป่วนเพราะหญิงรูปหนึ่ง ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองพาราณสีมีพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง ได้จุดไฟตั้งไว้ตั้งแต่วันลูกชายเกิด ไม่ให้ไฟนั้นดับเป็นเวลา 16 ปีแล้ว วันหนึ่งมารดาเรียกลูกชายมาบอกว่า ลูกรักแม่ได้จุดไฟตั้งไว้ในวันที่ลูกเกิดเรื่อยมา ถ้าหากเจ้าประสงค์จะไปพรหมโลก จงเข้าป่าบูชาพระอัคนีเทพเจ้าเถิด ถ้าอยากจะครองเรือนจงไปเรียนศิลปวิทยา กับอาจารย์ทิสาปาโมกข์ณเมืองตักกศิลาเถิด ลูกชายตัดสินใจเดินทางไปเรียนที่เมืองตักกศิลา จนสำเร็จแล้วกลับมาบ้าน ส่วนมารดาไม่อยากจะให้ลูกชายครองเรือน อยากจะแสดงโทษของสตรีหวังให้ลูกชายออกบวช จึงส่งลูกชายให้กลับไปเรียนอาสาตมน ที่สำนักของอาจารย์ณเมืองตักกศิลาอีก ที่สำนักเรียนเมืองตักกศิลา อาจารย์มีมารดาผู้แก่ชรา มีอายุได้ 120 ปี อยู่คนหนึ่ง ท่านจะเป็นผู้ปฏิบัติมารดาด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำ ป้อนข้าว ป้อนน้ำ ตลอดมา ผู้คนชาวเมืองจึงรังเกียจท่าน ท่านจึงได้พามารดาเข้าไปอาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง เมื่อเห็นลูกศิษย์กลับมาหาอีกครั้ง อาจารย์ทราบว่าเขาต้องการจะมาเรียนอาสาตมน จึงเข้าใจเจตนาของมารดาของเขา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อาจารย์จึงมอบหน้าที่ปฏิบัติมารดาผู้ชราให้แก่ลูกศิษย์ไป พร้อมกับสั่งสอนว่าเจ้าจงอาบน้ำ ป้อนข้าว ป้อนน้ำมารดาของเรา ปฏิบัติด้วยการนวดมือเท้าศีรษะและหลังของท่าน พร้อมกับพูดยกย่องด้วยคำหวาน เป็นต้นว่า คุณแม่ครับ ถึงจะแก่เฒ่าแล้ว แต่ร่างกายของคุณแม่ยังดูกระชุ่มกระชวยอยู่เลย สมัยเป็นสาว คุณแม่คงจะสวยสะคราน หาที่เปรียบไม่ได้ ถ้าหากมารดาของเราพูดอะไรกับเจ้า ต้องบอกให้เราทราบทั้งหมด ห้ามปิดบัง เจ้าทำเช่นนี้ถึงจะได้อาสาตมน เขาได้ปฏิบัติมารดาของอาจารย์เช่นนั้นตลอดมา จนนางคิดว่าหนุ่มน้อยคนนี้คงต้องการร่วมอภิรมย์สมสู่กับเราเป็นแน่นอน วันหนึ่งนางจึงถามชายหนุ่มว่า เธอต้องการฉันใช่ไหม เขารับคำว่าครับ แต่ผมเกรงกลัวอาจารย์ นางพูดว่าถ้าเช่นนั้นเจ้าจงฆ่าลูกฉันเสียสิ เขากล่าวว่าผมเรียนหนังสือกับท่านจะให้ฆ่าท่านได้อย่างไร นางพูดว่าถ้าหากเธอไม่ทอดทิ้งฉันจริง ฉันจะฆ่าเขาเอง ธรรมดาหญิงส่วนมากไม่น่ายินดี มีลับลมคมใน ถึงจะแก่แล้วก็ยังมีกิเลสราคะ ถึงกับคิดจะฆ่าลูกชายตนเอง ชายหนุ่มได้บอกเรื่องทุกอย่างแก่อาจารย์ อาจารย์จึงทราบว่ามารดาตนจะสิ้นชีวิตในวันนี้ จึงเรียกให้ลูกศิษย์ไปตัดต้นมะเดื่อมาทำเป็นรูปหุ่นเท่าตัว ให้นอนในที่นอน คลุมผ้าทั่วร่างผูกราวเชือกไว้ เสร็จแล้วมอบขวานให้ลูกศิษย์นำไปมอบให้มารดา บอกมารดาว่าอาจารย์เข้านอนแล้ว นางเดินไปตามราวเชือกแล้วเงื้อขวานตามลงบนหุ่นไม้นั้นหวังให้ตายคาที่ พอเกิดเสียงดังกึกจึงทราบว่าฟันถูกไม้ ทันใดนั้นเองลูกชายก็โผล่มาถามว่าแม่ทำอะไร นางทราบว่าถูกหลอกแล้วจึงล้มลงสิ้นใจตายณที่นั้นนั่นเอง ความที่จริงถ้านางไม่เดินมาก็จะนอนตายที่ศาลาของตนเองอยู่แล้ว นางเดินมาด้วยอำนาจกิเลสตัณหา อาจารย์ได้ทำการเผาศพมารดา แล้วเรียกลูกศิษย์มาสอนว่า อสาตมนไม่มีดอก ขึ้นชื่อว่าหญิงส่วนมากไม่รู้จักจืดจาง มารดาของเจ้าส่งเจ้ามาเพื่อให้รู้จักโทษของหญิง บัดนี้เจ้าเห็นโทษของมารดาเราแล้ว พึงทราบว่าผู้หญิงส่วนมากไม่รู้จักอิ่มแล้วให้เขากลับบ้าน เมื่อชายหนุ่มกลับไปถึงบ้านมารดาจึงถามว่าบัดนี้เจ้าจักบวชหรือจะครองเรือน เขาได้ตัดสินใจออกบวชพอเห็นโทษของหญิง และได้กล่าวว่าขึ้นชื่อว่าหญิงในโลกนี้ไม่น่ายินดี เพราะหญิงเหล่านั้นไม่มีขอบเขต มีแต่ความกำหนัดคะนอง เหมือนเปลวไฟไม่ทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าพเจ้าจักละทิ้ง หญิงทั้งหลายเหล่านั้นไปบวช เพิ่มพูนวิเวกเพื่อความชัดเจนแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น พึงทราบว่าหญิงเหล่านั้น ร้อยเล่ห์หลอกลวงเป็นบ่อกเกิดแห่งความโศก มีเชื้อโรคเป็นตัวอุบาทหยาบคาย ก่อให้เกิดความผูกพันเป็นชนวนแห่งความตาย เป็นนางบังเงาชายใดวางใจในนาง ชายนั้นจัดเป็นคนเลวในฝูงคน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ภรรยาทาสช้างสารงูเห่า หมายถึงคนไม่ดีไว้ใจไม่ได้